สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องแม่มดพยากรณ์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎ ช่วงตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาดูกันค่ะว่าในช่วงครึ่งเดือนนี้ดวงดาวแต่ละดวงจะส่งผลกระทบต่อดวงชะตาของชาวราศีกรกฎอย่างไรบ้าง และคลิปนี้สามารถใช้ทำนายได้ทั้งลัคนาและราศีสำหรับท่านที่ไม่ทราบเวลาเกิดหรือว่ายังไม่เคยผูกลัคนาสามารถดูตามราศีได้ รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิป และหากท่านที่เคยผูกลัคนาไว้แล้วทราบตำแหน่งดาวตั้งรับ อย่าลืมที่จะนำตำแหน่งดาวตั้งรับในลัคนาของท่านมาพยากรณ์ร่วมด้วย ท่านก็จะได้การพยากรณ์ที่แม่นยำยิ่งขึ้นค่ะและการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หากมีสิ่งใดผิดพลาดอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ และสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ดาวตนุลักษ์ดาวโชคลาภ ดาวตัวตนของท่านก็คือตำแหน่งดาวจันทร์ค่ะ แต่เนื่องจากดาวจันทร์มีการโคจร สอง วันครึ่งแล้วจะมีการย้ายไปในแต่ละราศี เราจึงขอใช้ตำแหน่งดาวพฤหัสในการพยากรณ์แทนนะคะ ดาวพฤหัสสถิตอยู่ในภพเรือนสุภะ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ เรียกได้ว่าตัวตนของท่านกำลังที่จะสร้างเรื่องของความสำเร็จหรือว่าสร้างเรื่องของความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะ ภพเรือนสุภะอาจจะหมายถึงเรื่องของสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนด้วยเช่นกันค่ะ หรือว่าอาจจะหมายถึงภพเรือนของการรักษาของยาด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ เพราะดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยเช่นกัน มีปัญหาสุขภาพ มีปัญหาเรื่องของระบบลำไส้มดลูกต่างๆ ท่านจะมีเรื่องของการได้รับการรักษาที่ถูกทางแบบนี้นะคะ และเรียกได้ว่าเมื่อดาวพฤหัสทำตำแหน่งตรีโกณกับลัคนาของท่าน เรื่องของบุญกุศลหรือว่าเรื่องของการแสวงหาในเรื่องการทำบุญการทำทานต่างๆ ก็มักจะเกิดขึ้นในระยะที่ดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งนี้ค่ะ และพฤหัสยังทำตำแหน่งถึงกันกับดาวพระอาทิตย์ ซึ่งดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของท่านมาสถิตอยู่ในภพเรือนปัตตนิ อาทิตย์และพฤหัสเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ และดาวอาทิตย์จะสถิตไปจนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์อยู่ในภพเรือนปัตตนิอาทิตย์ได้ตำแหน่งจุลจักร เรียกว่าในช่วงระยะนี้อะไรที่ทำแบบมีคู่ค้าหุ้นส่วนหรือการงานที่ท่านเข้าไปทำแบบมีส่วนแบ่งหรือมี partner แบบนี้นะคะ อาจจะมีเกณฑ์ว่า ได้สนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือกันในเรื่องของผลสำเร็จต่างๆที่จะเกิดขึ้น ท่านและคู่ค้าหรือแม้แต่คนที่ทำอะไรร่วมกับคู่ครอง ท่านจะมีในเรื่องของการทำอะไรร่วมกันหรือร่วมแก้ปัญหาให้สำเร็จผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีในช่วงระยะที่อาทิตย์ถึงกับพฤหัสแบบนี้ค่ะ และเรามาดูตำแหน่งดาวอังคารกันอีกดวงนะคะ ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของท่าน แล้วก็มีการเดินถอยหลัง เรียกว่าเดินถอยหลังแล้วกลับเข้าสู่ตำแหน่งราชาโชคประเกษตรค่ะ เมื่อการงานมาอยู่ในภพเรือนลาภะแบบนี้นั่นหมายถึงสิ่งต่างๆที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของโชคลาภที่มักจะมากับการงาน งานอะไรที่มีร่วมกันทำหรือว่าการร่วมแก้ปัญหาของคนอื่น การทำงานเป็นทีม การทำงานให้กับคนอื่นแบบนี้มักจะก่อเกิดสิ่งที่ดีๆค่ะ และมักจะมีเรื่องของบริวารเข้ามาส่งเสริม มีเรื่องของสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรม หรืออาจจะมีเรื่องของการทำอะไรกับคู่ค้าหุ้นส่วนที่มักจะเกิดขึ้นค่ะ พฤหัสถึงกับดาวอังคารส่งผลไปถึงเรื่องของความสำเร็จแล้วก็ลาภผล ท่านจะได้มิตรที่ดี ท่านจะได้มิตรที่เข้ามาคอยส่งเสริมในจุดที่จะเกิดความสำเร็จกับตัวท่านค่ะ และเรามาดูเจ้าเรือนลาภะเขาค่ะ มาอยู่ในภพมรณะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนะคะ เพราะฉะนั้นดาวพระศุกร์ในตำแหน่งนี้เรียกว่าก็ไม่ใช่ตำแหน่งที่แย่นะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าเรือนเขามาสถิตในภพมรณะแสดงว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งเก่า คนเก่าๆ ชาวต่างชาติแบบนี้ หรือการไปลงทุนในต่างที่ต่างถิ่น หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานมักจะมีในเรื่องของการเดินทางไกล เพื่อไปแก้ไขติดต่องานเก่าๆ งานของทีมงานแบบนี้การร่วมทำงานเป็นทีมมักจะเกิดขึ้นเสมอในช่วงระยะนี้ค่ะ และเรามาดูตำแหน่งดาวราหูกันนะคะ ราหูยังคงได้ตำแหน่งเทวีโชคมาสถิตอยู่ในภพเรือนการงานของท่าน และราหูเป็นเจ้าเรือนมรณะ เพราะฉะนั้นมรณะกัมมะหมายถึงอะไรที่สามารถเกิดโชคลาภได้ หมายถึงเรื่องของการเดินทางนั่นเอง เพราะว่าจากความสัมพันธ์ของดวงดาวค่อนข้างจะมีการโยงกันที่จะอ่านได้ชัดเจนว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเก่า หรือเกี่ยวข้องกับ อะไรที่ท่านทำเป็นงานเก่า เป็นการทำเกี่ยวกับสุขภาพก็ได้นะคะ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนมรณะก็อาจจะหมายถึงเรื่องของสุขภาพ การไปลงทุนหรือว่าการเดินทางไปทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นแดนไกล ท่านที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ หรือว่าการลงทุนในแดนไกลในต่างประเทศแบบนี้ค่อนข้างจะเกิดผลสำเร็จ เกิดจุดที่จะก่อโชคลาภให้กับท่านนั่นเองค่ะ และดาวราหูยังทำตำแหน่งถึงกันกับดาวพระเสาร์ดาวพระเสาร์มีการโคจรวิปริตตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนะคะ เพราะนั้นสิ่งต่างๆอาจจะยังไม่นิ่งเรื่องของการงาน บางท่านก็มีเกณฑ์ว่าจะได้ คนที่เข้ามาร่วมงานหน้าใหม่จะได้ partner หน้าใหม่ๆเข้ามาร่วมส่งเสริมสนับสนุนผลักดันในจุดของความสำเร็จให้เกิดขึ้นค่ะหรือบางท่านก็อาจจะมีเรื่องของการได้พบเจอกับ partner หุ้นส่วนใหม่ๆหรือบางท่านก็อาจจะทำอะไรแล้วกลับมาทบทวนทำในเรื่องเดิมๆแบบนี้เนื่องจากเมื่อดาวมีการโคจรวิปริตสิ่งต่างๆก็อาจจะมีโอกาสที่จะเกิดซ้ำหรือว่ามีการทบทวนสิ่งนั้นเกิดขึ้นค่ะและเมื่อดาวเจ้าเรือนการงานกับเจ้าเรือนปัตตนิถึงกันแบบนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ยังส่งเสริมกันดีนะคะ และดาวอาทิตย์ยังคงกุมร่วมกับดาวพระเสาร์ค่ะคู่นี้เรียกว่าดาวคู่ธาตุไฟดาวอาทิตย์ยังคงสถิตไปจนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์และอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของท่านเพราะฉะนั้นเรื่องของการเงินมักจะเกิดผลดีในทางตรงข้ามกันเมื่อดาวโคจรวิปริตก็อาจจะเกิดการทำอะไรแบบค่อนข้างรวดเร็วเกิดขึ้นแบบรวดเร็วหรือว่าการทำอะไรแบบมีคู่ค้าหุ้นส่วนไม่ว่าจะเป็นการมี partner หน้าใหม่ๆมักจะมีไฟหรือว่ามีพลังเกิดขึ้นแต่ดาวเมื่อมีการโคจรวิปริตแบบนี้ก็ทำใจนิดนึงค่ะอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่นิ่งพอเพราะฉะนั้นตัวท่านค่อนข้างจะจากที่มองจากดวงดาวอาจจะใจร้อนนิดนึงในช่วงระยะนี้นะคะก็สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นพยายามใช้ในเรื่องของสติปัญญาในเรื่องของเหตุผลแล้วก็ไล่เลียงลำดับต่างๆให้ เป็นไปตามที่ท่านวางเป้าหมายเอาไว้นะคะเพราะว่าจุดดาวพระเสาร์ที่เล็งลัคนาของท่านเรียกว่าเป็นจุดที่พินทุบาทด้วยเช่นกันท่านอาจจะใช้ในเรื่องของความแข็งแรงของดาวเสาร์เข้ามาช่วยก็คืออาจจะใช้ความอดทนใช้ในเรื่องการปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างเมื่อวางแผนงานเอาไว้อะไรที่ท่านตั้งเป้าหมายเอาไว้ก็ปรับเปลี่ยนได้ก็ปรับเปลี่ยนในจุดที่เหมาะสมก็จะเกิดผลดีกับท่านค่ะ และในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ดาวพระอาทิตย์จะยกมากุมร่วมกับดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งประเกษตรค่ะจะเห็นว่าในวงโคจรของดวงดาวจะมีตำแหน่งดาวที่ได้ตำแหน่งประเกษตรซึ่งเรียกว่าดาวอ่อนกำลังค่อนข้างจะเยอะหลายดวงด้วยกันนะคะแต่อาทิตย์และดาวพระศุกร์เป็นดาวคู่สมพลมักจะได้รับการสนับสนุนในต่างถิ่นแดนไกลจากชาวต่างชาติจากสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพต่างๆค่ะยังอยู่ในจุดที่ดียังไม่ใช่จุดที่จะต้องเกิดเรื่องราวอะไรใหญ่โตนะคะเป็นจุดที่ตัวท่านจะต้องปรับเปลี่ยนแล้วมักจะมีการทำงานของคนอื่นร่วมแก้ไขงานของคนอื่นหรือว่าการทำอะไรเป็นทีมเสมอค่ะ เรามาดูตำแหน่งดาวพระพุธกันอีกดวงหนึ่งนะคะดาวพระพุธในวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์ยังคงสถิตอยู่ในภพเรือนอริค่ะเพราะฉะนั้นดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะเรื่องของการสื่อสารเมื่อได้ตำแหน่งประเกษตรก็ดาวก็จะมีความอ่อนกำลังนะคะข้อดีก็คือสหัชชะอริหมายถึงเรื่องของอุปสรรคปัญหาหรือการเจ็บป่วยจากการเดินทางหรือเรื่องของเพื่อนฝูงเรื่องของการสื่อสารต่างๆก็มักจะเกิดขึ้นไม่สม่ำเสมอหรือเกิดขึ้นไม่ได้เยอะมากพอเนื่องจากดาวมีการอ่อนกำลังเพราะฉะนั้น ก็มักจะได้ผลกับอะไรที่เป็นทีมเสมอค่ะและดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเมื่อมาสถิตในภพเรือนอริอุปสรรคปัญหาต่างๆก็มักจะเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีความที่จะมาเป็นปัญหาได้หรือว่าเกี่ยวข้องกับท่านที่ไปอยู่ในต่างประเทศอยู่ในแดนไกลแบบนี้อาจจะก่อเกิดจุดที่เป็นปัญหาในเรื่องการสื่อสารในเรื่องของคำพูดต่างๆเกิดขึ้นได้ค่ะแล้วก็ในวันที่ห้ากุมภาพันธ์ดาวพระพุธจะมีการยกมาสู่ภพเรือนปัตตนิของท่านนะคะเรียกได้ว่าในช่วงระยะนี้สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสื่อสารกับคู่ค้าหุ้นส่วนต่างๆก็ยังคงอยู่ในจุดที่ดีค่ะเพราะว่าพุธกุมร่วมดาวอาทิตย์พุธกุมร่วมดาวพระเสาร์แบบนี้นะคะก็ยังถือว่าเป็นดาวที่ส่งเสริมกันทั้งคู่ธาตุไฟทั้งเป็นดาวคู่วิชาการแบบนี้ท่านจะคิดจะทำอะไรแบบค่อนข้างระมัดระวังในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการสื่อสารกับ partner หุ้นส่วนต่างๆค่ะหรือบางท่านก็มีเกณฑ์ว่าจะได้ไปทำอะไรในแดนไกลลงทุนในแดนไกลหรือเดินทางไปต่างประเทศเพื่อติดต่อประสานงานเพื่อที่จะทำอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานเพื่อผลสำเร็จของท่านนั่นเองค่ะดาวดวงใหญ่สุดในภพเรือนปัตตานีก็คือตำแหน่งดาวพระเสาร์เพราะฉะนั้นเสาเป็นเกษตรเสามั่นคงก็ใช้ความอดทนในสิ่งสิ่งนั้นให้มากแล้วสิ่งต่างๆก็จะเกิดปัญหาน้อยลงค่ะและเรามาดูในเรื่องของคู่ครองคนรักกันบ้างนะคะดาวเจ้าเรือนปัตตนิของท่านก็คือตำแหน่งดาวพระเสาร์เสาเพ่งเล็งลักแล้วอักษุรานะคะก็เป็นจุดที่เล็งลัคนาก็คือพินทุบาทเพราะฉะนั้นอาจจะเกิดความทุกข์ใจเกิดสิ่งที่ท่านรู้สึกว่าจะต้องเหนื่อยจะต้องทนและเมื่อมีดาวอาทิตย์กลุ่มร่วมเป็นดาวคู่ธาตุไฟในช่วงระยะนี้ท่านที่ทำอะไรร่วมกับคู่ครองคนรักจะเกิดผลสำเร็จกับการทำอะไรแบบมีคู่ค้าหุ้นส่วนสำหรับเรื่องการร่วมทำธุรกิจร่วมกันแบบนี้ถือว่าเป็นจุดที่ดีท่านทั้งสองคนยังคงโอนอ่อนผ่อนตามต่อกันนะคะและเรียกได้ว่าคู่ครองคนรักของท่านยังคงส่งเสริมแต่อาจจะเป็นจุดที่ท่านจะทุกข์ใจกับเรื่องของสิ่งต่างๆที่เกิดแบบรวดเร็วหรือว่าความใจร้อนของคู่ครองคนรักท่านเกิดขึ้นได้เพราะอาทิตย์และดาวพระเสาร์เป็นดาวคู่ธาตุไฟเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดจากการตัดสินใจเร็วนะคะเราอาจจากตำแหน่งดาวเสาร์ที่มีการเดินเสิร์ชมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมเพราะฉะนั้นการตัดสินใจเร็วอาจจะทำให้ตัวท่านรู้สึกหงุดหงิดอึดอัดลักษณะนี้เกิดขึ้นได้แต่ดาวยังคงอยู่ในจุดที่ดีก็ขอให้ท่านเชื่อมั่นในเรื่องของสิ่งต่างๆที่จะยังคงผ่านพ้นไปได้ด้วยดีในช่วงระยะนี้ค่ะและเรามาดูตำแหน่งดาวพระศุกร์อีกดวงหนึ่งประกอบในเรื่องหัวใจเรื่องความรักค่ะ ศุกร์อยู่ในภพเรือนมรณะ แล้วมรณะไปอยู่ในภพเรือนการงานแบบนี้ ศุกร์ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชในราศีกุมค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความรักมักจะได้พบเจอความรักในแดนไกล มักจะได้พบเจอความรักจากเรื่องของการทำงาน และมักจะได้พบเจอกับชาวต่างชาติก็ได้นะคะ หรือว่าสิ่งต่างๆอาจจะเกิดผลดี อาจจะเกิดในเรื่องของแดนไกลเกิดขึ้นค่ะ หรือในอีกความหมายหนึ่งก็อาจจะหมายถึงสิ่งต่างๆที่ทำให้ตัวท่านนั้นห่างเหินจากเรื่องความรัก หรือความรักอาจจะมีเรื่องที่มึนตึงต่อกัน คือดาวสามารถอ่านได้หลายแบบนะคะ ดวงดาวมีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านเสียนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะอ่านไปในทางที่ไม่ดีในขณะที่ดาวมีการกุมร่วมแล้วก็ไปอยู่ในคู่ศัตรูแบบนี้นะคะ แต่เนื่องจากดาวพระศุกร์อยู่ในภพเรือนมรณะ แล้วในวันที่ สิบสาม ยังมีดาวอาทิตย์มากุมร่วมแบบนี้เป็นคู่ที่ส่งเสริมกัน เพราะฉะนั้นอาจจะได้โชคลาภได้เงินทองจากต่างชาติ จากเรื่องของอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะคะ หรือว่าอาจจะได้พบเจอกับคนเก่าก็ได้ค่ะ อาจจะมีการนำเงินนำทองมาให้อ่านไปได้หลายลักษณะหลายแบบ เพราะฉะนั้นดาวไม่ได้อยู่ในจุดที่แย่ อยู่ในจุดที่เกิดโชคลาภ ขอให้ท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎมั่นอกมั่นใจในส่วนนี้ด้วยค่ะว่าดวงดาวของท่านยังคงมีความเข้มแข็งอยู่ และในสิ่งต่างๆที่ท่านทำขอให้ท่านทำด้วยสติปัญญาไตร่ตรองใช้หลักการของเหตุผล แล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ สิ่งใดที่ผ่านมาพรุ่งนี้ก็จะผ่านไป ขอให้ท่านทำปัจจุบันให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็เชื่อมั่นในศักยภาพ เชื่อมั่นในพลังของทุกๆคนที่มีอยู่ พยายามหาตัวตนของตัวเองให้เจอนะคะ และสิ่งต่างๆต้องเกิดการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นอย่าเป็นคนที่น้ำเต็มแก้วต้องเติมได้ตลอดค่ะ เราจะสามารถที่จะปรับเปลี่ยนอะไรได้ง่าย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้กันด้วย ท่านสามารถรับฟังเราได้ผ่านช่องทาง YouTube แม่มดพยากรณ์เท่านั้น และใครที่สนใจผูกลัคนากันส่วนตัวแบบมีค่าใช้จ่าย ทักดิฉันได้มาทาง ไลน์ ไอ ดี รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปค่ะ และท่านที่สนใจศึกษาโหราศาสตร์ไทยตำนานชาติเวรการผสมภพเรือน ติดตามได้ใน playlist ท่านใดที่มีคำถามเพิ่มเติมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ต้องการทราบลัคนาแจ้งวันเดือนปีเกิดเวลาแล้วก็จังหวัดแจ้งให้ครบนะคะ ดิฉันจะเช็คให้ว่าท่านเป็นชาวลัคนาสถิตอยู่ในราศีใดค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกท่านกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ